น้ำได้ตัวนี้เด็ด
เอาเลยอ่านเขาเลย
ข้าวนะคืออะไร
ตัวนี้เป็นยังไงเนี่ย
ครับแสดงว่าเป็นช่อ
เดี๋ยวเพิ่งเรียน
ไว้บูชา
เอาเลย
อ๋อชอบไปเฮ็ดไอ้ดอกไม้ไม่ได้ไหว้พระเป็นบ่
เอาเลย เอาเลยของอาทอม
ครับเป็นกรรมเป็นกรรมเป็นกรรม
มี FC มาร่วมสมทบบุญกับป้าแตนนะครับเราในบ้านกับพี่แจ๊ค ในบ้านแล้วกันเป็นแกะ
ผู้เอาไปตามแล้ว
แต่ได้อะไรกิน
เราคือสิ่งตับเป็นตาต้องมีหมดแล้วสิ
ครับ มี FC
เดี๋ยวจะพูดใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอกันแล้วกัน
ครับร่วมทำบุญกฐินนะครับ แล้วก็มี ช่วยทำพื้นสมทบว่าจะทำพื้นให้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มีพี่ สุเดี๋ยวอ่านรายชื่อก่อนนะครับ พี่สุพรนะครับจากนครปฐม500 บาทนะครับ พี่ทิติพงศ์จากนครปฐม 1,500 บาทพี่ปิยนันท์พี่นุ้ยนะครับจากฮอลแลนด์500 บาท ครูอิงนิพาจากเชียงราย600 บาท พี่วาสนาจากสระแก้ว100 บาทพี่จูนจากชุมพร 1,000 บาทนะครับอันนี้คือร่วมทำบุญกฐินนะครับ แล้วก็มี สมทบเทพื้นนะครับเจ้าแม่ตะเคียน พี่ครูจินตนาจากสมุทรปราการ500 บาทนะครับรวมเป็น 4,700 บาทนะครับเดี๋ยวมอบให้ป้าแตนนะครับ
แยกก่อน500แล้วแยกก่อน500
เอา5 1 2 3 4 5 500นี่คือสมทบ ทำพื้นของ
ลงพื้นเทพื้นเนาะของแม่โสระพีเนาะ
ครับเทพื้นของแม่ โสภีครับผม
ครบนะคะ
อันนี้ก็จะเหลือ 4,200 ร่วมทำบุญกฐินนะครับ 4,200 บาทนะครับ
พอดีเลยค่ะแปะเลยค่ะเรา
ครับ
ใช่เลยครับ
พอดีเลยเนี่ยแบ่งได้ทันทีเลย
ครับเรียบร้อยนะครับนี่เป็นสะพานบุญให้แล้วนะครับ
เดี๋ยว ดูตอนเหน็บได้เลยค่ะ
ใช่ครับนี่ครับ
โอเคครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
ทันทีทันตาเลย
ก็ขอบคุณ
ก็ขอให้
ตัวนี้เป็นเทพื้นใช่ไหม
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับพี่ๆ FC
มาค่ะมา
ครับ
ช่วยกันเนี่ย
ทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญด้วย
นี่ ชัดเจนค่ะ
แปะแปะช่วยครับ
ช่วยเลย
หมูเย็นเข้าเลยครับ นี่ครับ FC ผ่าน
มาต้นค่ะมันเห็นพื้น
สะพานบุญทางจ่าเอ็มนะครับ หลายท่านเลยนะครับ
เข้าเลยเนาะ
ได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
รายชื่อตามเมื่อกี้นี่แหละครับ ตอนนี้ก็เราเสียบเลยเสียบเลยนะครับ
ตอนนี้มันพอดีเป๊ะเลยไม่ต้องอะไรมากสองกองพอดี
เหลือสองใช่ไหม
จ้าจ้าคุณยายอะไรหรือ แม็กจักกะเด้อบาทนี่ แม็กอันเลอ
พรุ่งนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอเขื่องในหนึ่งต้นนะครับ ออกเดินทางตี
เฮ้ย
5
อันนี้ไม่ได้ไปอันนี้ไม่ได้ไป
พรุ่งนี้ไม่เอาไปนะครับขอประทานโทษนะพรุ่งนี้ไม่ได้เอาไปนะครับ
ใช่ค่ะ เราไปร่วมในพิธีแต่เราไม่ได้ต้นการไปตรงนี้เป็นของวัดถ้ำผาป่องของบ้านโคสูงแล้วก็วัด
เราไปร่วมเนาะ โอเค โอเค
ถ้ำไผ่
โอเคนะครับสองต้นที่เหลือตอนนี้คือหนึ่งวัดถ้ำผาป่องนะครับ บ้านขัวสูงแล้วก็วัดถ้ำผาใหญ่
ใช่ เพราะนี้เรา
อะไรอ่ะ
บ้านกกอกนี่เองนะครับ
ก็คือเรามีวัดอยู่แล้วไงเราก็เลยนั้นคือเราไปร่วม พิธีแล้วก็สมทบของเราเองตรงนั้น
โอเคนะครับสำหรับพรุ่งนี้เราไปร่วมพิธีนะครับร่วมงานนะครับร่วมงานนะครับ
ค่ะ ใช่ กฐิน
โอเคเลยนะครับ
นี่เจอกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณ MU9 ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับเป็นสะพานบุญ
สะพานบุญนะครับโอเค
ครับ
สะพานบุญทุกท่านด้วยยูทูบเบอร์ทุกท่านค่ะที่ร่วมทำบุญ ด้วยกันและก็ขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ทุกวันทุกวันเลย
ครับสาธุครับสาธุสาธุครับขอบคุณครับ
สาธุด้วยค่ะสาธุด้วยค่ะ
ครับ